อู้ ตัวงามครับ สวยสวยตัวสวยครับ อิน เนี่ย อู้เราสิได้กินเหี่ยวบ่แม่นตัวนี้ หาเขียดบ่รุดตัวนี้ครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี สุภูสุขคนนะครับสวัสดี พี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง YouTube นะครับขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องพ่อแสง พาเลาะนะครับผม ครับพ่อแสง พาเลาะ มื้อนี้พาพี่น้องมายามเบ็ดนะครับเบ็ด ใส่เบ็ดเหยื่อ เอ่อเหยื่อ เขียดไว้มื้อเช้านี้นะครับเนาะนะครับใส่ไว้มื้อเช้านี้ตอนนี้ก็บ่ายโมง กว่าแล้วนะครับเดี๋ยวมา ไปยามนำกันเบิ่งว่าสิได้บ่ได้โตบ่นะครับ เพราะว่าเมื่อเช้านี้ใส่ไปแล้วยามกลับขึ้นมานะครับยามกลับขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะครับ ได้ ปลาค่อสามตัวปลาไหลตัวหนึ่งนะครับปลาไหลกินเบ็ด เหยื่อเขียดกลางเว้นนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งนำกันนะครับก่อนไปเบิ่งกับฝากพี่น้องให้กำลังใจนะครับพ่อแสง พาเลาะนะครับในการกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือน บ่ให้พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม นะครับกดไลค์กดแชร์กด ติดตามไปกับไปเบิ่งนำกันเลยครับผม ครับเมื่อเช้านี้บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งนะครับมาใส่ฝนตกนะครับ ฝนตกลิ้นแซ่ๆอยู่นะครับย่าน โทรศัพท์เปียกนะครับ บ่ได้ ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง มา ฮอดหลังแรกนะครับจะได้กู้ไว้เบิดนะครับ มีเหยื่อใส่ ฮอดหลังที่สอง เขียดตายเบิดครับ คาบเขียด สี่หาหลังแล้ว สี่หาหลังแล้วครับยังเงียบ เขียดตาย หาหลังหกหลัง หกเจ็ดแปดหลังแล้วบ่ทันได้มีปลาจักตัว เจ็ดแปดหลัง เก่าบ่ ฮะ หึหึ ดิ้น โอ้บ่ดึงเพราะว่าสัเห็นดิ้น เดี๋ยว เดี๋ยวเบิ่งนำกันครับปลา ปลาบ่ ปลาครับปลา แต่ตัวน้อยตัวน้อยครับ เอ้า โอ้ดิ้นวับวับวับหลุดครับหลุด เอ้า ตาย หลุดซ้ำ เฮ้ย หลุดซ้ำครับหลุดหลุดปลา แสดงว่าเกาะบ่ดี น่าสิบ่ใหญ่ปานใดดอกเบิ่ง ดูว่าดิ้นแฮงอยู่ อาจสิตัวละขีดสองขีด โอ้ยหลุดตัวหนึ่งครับ ดิ้นซ้ำนั้นมันก็หลุดบ่ทันได้ดึง บ่ทันได้ดึงอิหยังซ้ำหลุดซะ ไปไปเรื่อยๆหลุดตัวหนึ่งยัน ไปเลยครับผม อืม ดู ดึงลงไปพุ่นครับ ปลาดึงดึงดึง ว่า ไปกินกลางเว็นงู ที่บ้าน เนี่ย มีสองหลังอยู่ โอ้ย มันใส่นี่ วางนี้มีอาการนะ ดึงไปที่ดึง แต่อันใดเราดึง โอ้ อืม เรื่อยเลยยังบ่ทันได้มีปลากินจักโตอยู่ แต่นี่ นี่ครับ ปลาแบบนี้ งู ดึงเขามาฟัง นี่ก็ไข่งู หมูมียัง ไก่ มือลงมือ ไก่เลย อืม อืมอืมอืม เบื้องหลังก็ เกือบลืม เกือบลืมเกือบลืม โอ้เป็นแบบนี้ หลายหลังละ เกือบยี่สิบหลังแล้วยังบ่มีตัวอยู่ครับ สิบกว่าหลังละเกือบยี่สิบหลัง คือบ่ได้กินเหี่ยวซะบ่มื้อนี้ คือบ่มีปลามากิน ดึงสิเลยเลย มันมีหยังละ อืม เนี่ย ดึงไปซื่อๆบ่มีตัว อืม ร้อน ร้อน อืม อืม ดึงเขามาจังซี่เลย นี่ มันดึงเขามา ไปเรื่อยๆครับ กินเหี่ยวอีกดีป่ะ เดี๋ยวนี้ ร้อน ยี่สิบกว่าหลังแล้วครับ ยี่สิบกว่าหลังแล้วยังบ่มีปลา ยังบ่มีปลาสักตัว หลังนี้เป็นเคียงๆ ไม่ใช่นะ โอ้ มันตายแล้ววะ ตายแล้วครับ ตายแล้ว นี่ โอ้ ตายแล้วครับตัวนี้ ใจซ้อคักแท้ หาก็ตายดิ ไปเรื่อยๆครับ ได้ตัวนึงยานี่ตายละ ว่ามันสิบ่ได้จักตัว งูครับงู งูลากเข้ามา ใครอยู่มันบ่อื่น คนอื่นนี่ยากลำบาก ร้อน หล่อนเหรอ หล่อนครับหล่อน สงคือ อืม อืม คือพันหลุ่มว่า โอ้ นี่เห็นโอ้หลังนึง อืม ยอมตาย มันหลังไม่ มีอาการครับ ดิ้นโอ้ โอ้ ครับดิ้นดิ้น มีอาการ ไปเบิ่งน้ำกัน โอ้ หาที่ตัวนี้ อย่าหลุดเด้อดูเด้อ อืม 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 อืมโอ้ตัวงามครับ สวยสวยตัวสวยครับ อื่น เนี่ย อู้ว่าสิได้กินเหี่ยวบ่แม่นตัวนี้ หาเขียดบ่รุดตัวนี้ครับ มัน ตัวนึงตาย ตัวตายก็คือบ่เกิดซ้ำกันที่กัน เนี่ยตัวตายก็ได้ ตัวตาย ไปเบื้องต่อไปครับผมมาแล้วบ่แห้วแล้ว หลังจากยามมายี่สิบกว่าหลังผมจะตัว เบิ่งยังอยู่จากหลังอ่ะยังอยู่ มันอาจจะถึงสิบหลังยัง ไปเรื่อยๆครับผม โอ้ โอ้ยังมีปลาย โอ้หลังนี้ โอ้หลังนี้ดึงเข้าไปในพุ่นครับ เดี๋ยวเด้อ ต้องได้ลงเอาเนาะน้ำเลิกพุ่น ครับสิจะลงเอาพุ่น มุดเข้าไปในพุ่นครับ จักมันยังกิน สาเชียงตึงเลย เขียดมาอยู่นี่ ไม่ตายเลยเนาะ มันเป็นนี่ นี่ปลาก็ตายแล้วนี่ ตาย ตายครับ ตรงนี้ ตายครับ ครับผม ใส่เบ็ดเหยื่อเขียด สำหรับเช้านี้ก็ เสร็จสิ้นแล้วครับยาม ซ้ำยามสองเทื่อนะครับ ยาม เทื่อแรก ยามเครื่องเดียวนะครับใส่มาแล้วยามเครื่องหนึ่งคุณไปรัดไปรัดยาม ไปรัดยาม เครื่องหนึ่งกับคุณว่าเครื่องใส่ที่แรกนะครับได้ปลา คอสามตัวปลาไหลตัวหนึ่งนะครับเนาะ นะครับบาดนี้ช่วงบ่ายลงมายาม ลงมายามอีกก็ได้ปลาคอสามตัว นะครับ ได้ปลาคอสามตัวรวมแล้วก็รวมทั้งปลาไหลได้เจ็ดตัวนะครับใส่มือนี้ นะครับผมสำหรับมือนี้ นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งนำกันเนาะยาม มื้อเช้านี้บ่ได้ถ่ายเบิ่ง บ่ได้ถ่ายนะครับเพราะว่าฝนตก ฝนตกลิ้นแซะๆนะครับย่านโทรศัพท์ เปียกนะครับเลยบ่ได้ถ่าย เดี๋ยวเบิ่งนำกันนะครับว่า ได้ ตัวน้อยตัวใหญ่ส่ำใด ยาม กู้พร้อมนะครับ ได้ปลาสามตัว นะครับได้ปลาสามตัวเมื่อเช้าได้สี่ตัวสี่กับปลาไหล รวมแล้วเป็นเจ็ดตัวนะครับ ตัวนี้บ่ได้ตายตัวนี้ ตัวนี้ได้อยู่ห้าขีดนะครับห้าห้าหกขีดได้อยู่ สามตัวได้ได้อยู่โลกว่านะครับสามตัว โลกว่าได้หรอก น่าสิโลสี่ขีดห้าขีดได้อยู่ครับสามตัว ครับสำหรับคลิปนี้คงสิพอส่ำนี้ก่อนนะครับเนาะนะครับขอบคุญขอบคุณหลายๆสำหรับพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งนะครับ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งก็ขอให้ถูกหวยรวยเบอร์ถึงรางวัลที่หนึ่งนะครับผมผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็ ผู้ใด กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไว้ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่ง เอ่อสามใบขึ้นไปนะครับห้าใบ นะครับ ห้าใบสี่ใบห้าใบขึ้นไปนะครับผม ผู้ใด เข้ามาเบิ่งแล้วก็ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเนาะ อย่าเจ็บอย่าเป็นอย่าจนสุขผู้สุขคนสวัสดีครับผม